เอามามากันถึงเจ้าสาวที่หลายคนจับตามองว่าที่เจ้าสาวที่หลายคนจับตามองนะครับคุณชมพู่
อืม ค่ะ โอ้โหเห็นบอกว่าบินเงียบใช่ไหมไปซุ่มใช่ไหม
ซุ่มทำอะไรที่ปารีสต้องไปติดตามครับ
อืม
นี่เลยนะครับ มีการอัปเดตข่าวนะครับที่ทุกคนเนี่ยอยากจะรู้กันนะครับหลังจากที่ช่วง Entertainment Day ของเราที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานถึงเรื่องของสี่ชุดสวยที่อาจจะเป็นชุดแต่งงานของคุณชมพู่นะครับล่าสุดนะฮะข่าววงในแจ้งมานะครับว่าเจ้าสาวที่ถูกจับตามองมากที่สุดของประเทศไทยอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตนะครับตอนนี้บินลัดฟ้าไปที่ฝรั่งเศสเพื่อเตรียมการในเรื่องของชุดแต่งงานนะครับทั้งลองทั้งเลือกชุดที่ดีที่สุดแต่จะใช่แอลลี่แซฟอย่างที่ทุกคนลุ้นกันหรือเปล่าต้องรอกันครับ
แต่พูดถึงถือว่าเป็นการเลือกชุดวิวาห์ที่เร็วมากเลยนะแต่งวันที่สิบใช่ไหมเนี่ยคือไม่ถึงเดือนน่ะ
เหมือนเหมือนเพิ่งได้เพิ่งรู้เลิกอะไรอย่างเงี้ยเนอะเออ่แปลกอ่ะ
ใช บางคนเตรียมกันเป็นแบบครึ่งปีบางคนเตรียมกันเป็นปีอ่ะ
อาจจะเป็นฤกษ์ฉุกละหุก
ใช่ไหมล่ะ สงสัยนะคะมา
นะครับ